วันนี้มีลูกค้าถามมาว่า App EYE4 เนี่ย ถ้าเคยแชร์กล้องให้คนอื่น แล้วเราอยากจะยกเลิกการแชร์ทำยังไงทำได้ไหมทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู มา ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่กล้องนะ อ่า ก็เข้ามาที่กล้องตัวที่เราจะยกเลิกการแชร์นะ เข้าไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่การจัดการอุปกรณ์ อ่า มันจะขึ้นรายชื่อของผู้ใช้คนที่เราแชร์ให้ ถ้าเราต้องการจะลบเขาออกนะครับ ง่ายๆเลย กดเลื่อนนะครับ จะเห็นว่าทางด้านขวายืนยันการลบนะครับ เราก็แค่กดตกลงนะครับ ผู้ใช้คนที่เราแชร์ให้ก็จะหลุดออกจากระบบอัตโนมัติเลย นี่คือวิธีการลบผู้ใช้นะครับ เมื่อมีปัญหาหรือว่าเราไม่อยากแชร์กล้องให้เขา เราก็สามารถลบเขาออกจากการเข้าดูกล้องได้ ประมาณนี้ครับผม